สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปทุมทองป้องขวาพล ชื่อเล่นชื่อแตงค่ะ ปัจจุบันรับราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการอยู่ที่โรงเรียนบ้านคำครึ่ง ตำบลหัวนาคำ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ค่ะ ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันอยากมาเป็นครูนะคะ ก็คือคุณครูอำพวันป้องขวาพลนะคะ เล่าไปถึงตอนที่ดิฉัน กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนบ้านหนองว่าสุขใจ ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านเป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ และสอนหลากหลายวิชา วิชาหลักๆนะคะ ก็คือสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ในหลักการสอนของแม่ครูนะคะ แม่ครูจะสอนหลักวิชาการทางการศึกษา ควบคู่ไปกับทักษะการดำเนินชีวิตไปพร้อมๆกันนะคะ เช่น การสอนทักษะการอ่าน สอนทักษะการเขียน แม่ครูจะเปิดมุมคลินิก สอนภาษาให้สำหรับนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ ก็จะสอนในช่วง พักเที่ยงนะคะ แล้วก็ช่วงหลังเลิกเรียนนะคะ แม่ครูจะไม่ทิ้งนักเรียนคนใดคนหนึ่งไว้ข้างหลัง คนไหนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ ก็จะพามาฝึกอ่านฝึกเขียนจนทันเพื่อนนะคะ ค่ะ ในความประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากแม่ครูอำพวันนะคะ ท่านจะสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีความสามารถนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันประทับใจก็คือท่านเป็นคนที่มีจิตอาสานะคะ ท่านจะใช้ทักษะในด้านการพูดภาษาไทยของท่านนะคะ เพื่อที่จะทำสาธารณประโยชน์ให้กับงานชุมชนต่างๆนะคะ ก็คือการทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานฌาปนกิจของหมู่บ้านนะคะ งานแต่งงานบุญงานบวชนะคะ ในตำบลทรายมูลต่างๆนะคะ แม่ครูอำพวันก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ โดยท่านไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ ก็คือไปด้วยใจรักนะคะ ดิฉันมองเห็นว่านะคะ ความเป็นจิตอาสาของแม่ครูนะคะ ทำให้ดิฉันรู้สึกภูมิใจประทับใจในตัวคุณครูอำพวัน ป้องขวาพลเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ดิฉันจึงขอเสนอชื่อคุณครูอำพวัน ป้องขวาพล เพื่อขอรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
คุณครูอำพวัน ป้องขวาพล ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำพอง เกิดเมื่อวันที่ สอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยแปด ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด บ้านสุขใจ ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น การศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โรงเรียนน้ำพองศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูเลย ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน เฉพาะการสอนวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนบ้านไทรงามโนนภูดิน อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำพอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ หากจะพูดถึงการสร้างแรงบันดาลใจและเป็นผู้ทำให้วิถีชีวิตของศิษย์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตามที่ศิษย์ใฝ่ฝันในอาชีพหรือฐานะทางสังคมที่มั่นคงอย่างมีความสุขนั้น คุณครูอำพวัน ป้องขวาพล ท่านคือแม่ครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ด้วยความรักความเมตตาต่อศิษย์ ท่านมีวิธีการสอนที่หลากหลาย สอนศิษย์บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล การที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ลูกๆต้องตั้งใจเล่าเรียน ท่านย้ำเสมอว่า เราต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการก่อนเป็นเบื้องต้น อ่านออกเขียนได้ คิดเป็น ทำเป็น กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เก่งบนพื้นฐานของการมีจิตคิดดี ทำดี มีจิตอาสา คำกล่าวของคุณครูอำพวันที่ให้กำลังใจและข้อคิดศิษย์อยู่เสมอ เพื่อให้ศิษย์เดินทางสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้คือ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ ฝันให้ไกลไปให้ถึง อดทน อดกลั้น ขยันหมั่นเพียร จิตตั้งมั่น ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆให้ได้ด้วยการเป็นผู้มีสติ คุณครูอำพวันมีเทคนิควิธีการสอนที่ทำให้ศิษย์ไม่เบื่อ เป็นครูที่อารมณ์ดี มีมุกตลกตลก พูดจาไพเราะ ท่านสร้างอารมณ์ขันและเสียงหัวเราะให้ศิษย์เสมอ ก่อนสอนในเนื้อหาวิชาแต่ละวัน จะอบรมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้ศิษย์ทุกครั้ง เช่น ความกตัญญูต่อพ่อแม่ การเสียสละมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และท้ายชั่วโมง ด้วยข้อคิดในการเรียนลูกๆท่องไว้นะ อยากเป็นอะไรต้องได้เป็น ถ้ามีจิตที่มุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ในการสอนภาษาไทย การอ่านจะนำนิทาน บทเพลงสั้นๆ หรือบทกลอนมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน การเขียนคุณครูจะมีเทคนิคในการเขียนผ่านกระบวนการพูด โดยให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรง สถานการณ์จริง เช่น นำการละเล่นพื้นบ้าน การละเล่นของเด็กๆมาเล่น แล้วนำสู่การเขียนเล่าเรื่อง เพราะเชื่อว่าผู้เรียนเรียนสนุก สมองเปิด ความคิดจะโลดแล่น นักเรียนคนไหนอ่านไม่ได้ไม่คล่อง ท่านจะคอยดูแลเป็นพิเศษ มีมุมคลินิกหมอภาษา มุมส่งเสริมรักการอ่าน คุณครูท่านดำเนินการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับผู้เรียนและประโยชน์สูงสุดที่ผู้เรียนควรได้รับ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้อย่างตื่นตัว และได้ใช้กระบวนการเรียนรู้ต่างๆ อันจะนำผู้เรียนไปสู่การเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง ดังนั้น กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ท่านได้นำหลักการสอนการพัฒนาทักษะภาษาไทยด้วยภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้น ที่ทางชมรมภาษาไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ มาใช้เป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ควบคู่ไปกับหลายวิธีการ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง หาเรื่องให้สนุก ขั้นที่สอง แจกลูกสะกดคำ ขั้นที่สาม อ่านย้ำนำวิถี ขั้นที่สี่ คัดลายมือให้ถูกวิธี ขั้นที่ห้า เขียนตามคำบอกทุกวัน ขั้นที่หก อ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ขั้นที่เจ็ด ต่อเนื่องการเขียนสรุปความ การเป็นแม่แบบต้นแบบที่ดีของศิษย์ ส่งผลให้ลูกศิษย์ของคุณครูอำพวันประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมาก บางคนเป็นชาวไร่ชาวนา ประกอบอาชีพที่ตนถนัด และมีศิษย์อีกจำนวนมากที่เดินตามรอยคุณครู อาทิ นางสาวประทุมทองป้องขวาพล ครูคศสอง โรงเรียนบ้านคำครึ่ง อำเภอกระนวน นายชานนท์ชนะชัย ครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองขามสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด นางสาวภกามาศทรงเย็น ครูคศสอง โรงเรียนบ้านท่าหนองพันธา อำเภอเฝ้าไร่ นางสาวพรสุดาทองนุ่ม ครูคศหนึ่ง บ้านห้วยลวงไซ อำเภอเมืองเลย นางสาวสุนิสา เพศโพสิทธิ์ ครูคศหนึ่ง บ้านโป่งสะเก็ด สพป.ชลบุรีเขตสาม นางสาวกนกวรรณจันทรเสนา ครูคศสอง โรงเรียนน้ำพอง นางสาวกีรติการจ่าสิงห์ คุณครูโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษา นางสาวกมลวิไลศรีจันทร์ เจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินขอนแก่นเขตหนึ่ง นางสาวสิริล่าอาจโยธา ครูคศสอง โรงเรียนบัวแก้วพิทยาคม สพม.ขอนแก่น การปฏิบัติหน้าที่ ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเท เสียสละ มาโรงเรียนแต่เช้า ท่านไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก อุทิศตนและอุทิศเวลาเพื่อการศึกษา เพื่อให้ศิษย์อ่านออกเขียนได้ กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ ดูแลลูกศิษย์อย่างทั่วถึง ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ดูความเป็นอยู่ของนักเรียน ให้กำลังใจ เพื่อหาสาเหตุที่นักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน ดึงศักยภาพหรือความถนัดของผู้เรียนในด้านการใช้ภาษาไทย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เห็นคุณค่าภาษาไทย และค้นพบความสามารถของตนเอง ส่งผลให้ลูกศิษย์แต่ละรุ่นได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรม โครงการวันรักภาษาไทย ทั้งระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภาค อาทิ รางวัลเหรียญเงิน แต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ท่องบทอาขยาน การแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่ การเขียนเรียงความระดับเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากปฏิบัติในหน้าที่ครูผู้สอนแล้ว คุณครูอำพวรรณยังเป็นบุคคลที่มีจิตอาสา เสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือองค์กรต่างๆ หน้าที่ที่โดดเด่นจนเป็นที่รักและศรัทธาจากชุมชนคือ หน้าที่พิธีกร กิจกรรมของโรงเรียน ของอำเภอน้ำพอง งานรัฐพิธี งานวันครู ของชุมชนตำบลทรายมูล และตำบลใกล้เคียง และท่านยังเป็นแบบอย่างในด้านการส่งเสริมให้ลูกศิษย์และชุมชน เป็นผู้รักสุขภาพ คุณครูอำพวรรณเป็นแกนนำในการจัดเดินวิ่งเพื่อการกุศล น้ำพองหลังเขียวมินิมาราธอนทั้งสามครั้ง เพื่อนำเงินมาพัฒนาโรงเรียนน้ำพอง และนำรายได้ในการจัดวิ่งครั้งที่สาม เพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลน้ำพอง ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ โล่รางวัลสุดยอดครูดีระดับประเทศ ตามโครงการยกย่องครูดีของปวงประชา จากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลหนึ่งแสนครูดีจากสพท รางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ โล่รางวัลครูดีศรีสหกรณ์จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนการแต่งคำประพันธ์ การเขียนเรียงความ และท่องบทอาขยาน นอกจากหน้าที่สอนศิษย์ดูแลลูกๆให้เป็นคนดี คนเก่งแล้ว คุณครูอำพวรรณยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดตั้งชมรมภาษาไทยร่วมกับเขตพื้นที่ ในตำแหน่งหน้าที่ประธานเครือข่ายชมรมครูภาษาไทยอำเภอน้ำพอง เพื่อช่วยผลักดันส่งเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์แก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ การทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา คุณครูอำพวรรณป้องขวาพล ได้ทุ่มเทพละกำลัง ความรู้ความสามารถที่ท่านมีให้กับการสอน การดูแลลูกศิษย์ และเป็นหนึ่งพละกำลังของชุมชน องค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ด้วยปณิธานของท่านที่แน่วแน่ จากลูกชาวนาสู่ลูกเสมาสมดั่งตั้งใจ เป็นครูด้วยจิตและวิญญาณ พัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน ร่วมคิด ร่วมทำ สร้างสรรค์ความดี มีผลงาน ประสานสังคม มีจิตอาสา
คุณครูอภวรรณ ป้องขวพลซึ่งถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน บ้านใกล้ชิดติดกัน ถือเป็นโรงเรียนเดียวกันก็ว่าได้ ตั้งแต่เกิด ได้เห็นพฤติกรรมหรือความประพฤติปฏิบัติ ใน ตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ เป็นครู มีความตั้งอกตั้งใจในการสอน โรงเรียนอันดับหนึ่ง อันอันต่อมาก็คือ ได้ไปเห็นอยู่เป็นประจำในฐานะไปช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมเป็นวิทยากร ในงานทำบุญต่างๆหรืองาน เผาศพงานพระราชทานศพหรืองานมีความจำเป็นเกี่ยวกับ พิธีกรรมต่างๆก็ได้เห็นคุณครูอภวรรณนี้ได้ไปช่วยเหลือ มีอะไรขาดตกบกพร่อง อาตมาในฐานะเป็น เจ้าอาวาสหรือเป็นเจ้าคณะจังหวัดหรือ ถือว่าเป็น ครูอภวรรณนี้เป็นลูกเป็นหลานก็ได้แนะนำพร่ำสอนตักเตือนมาทุกอย่าง ก็ได้ปฏิบัติตาม แล้วก็ได้นำเอาการประพฤติปฏิบัตินี้ ได้ไปเป็นแบบอย่างอ้าง ให้วิทยากรทั่วๆไป ในการจัดทำบุญ ให้ได้เป็นตัวอย่าง แต่เพราะว่า อาตมานี้ เป็นผู้ปกครองก็ต้องดูแลสอดส่องว่า ในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็ดี รองผู้อำนวยการก็ดีคณะครูบาอาจารย์ก็ดีครูบาอาจารย์ทั่วๆไป ถ้าเห็นอะไรไม่ดีไม่งามเนี่ยก็จะแนะนำตักเตือน เขาเหล่านั้นก็นำไปปฏิบัติ จนเป็น ที่พึ่งของประชาชนได้อะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นในโอกาสที่จะมีเสนอความดีความชอบก็ขอ อนุโมทนาชื่นชมยินดี ใน ผลงานที่เจ็บได้เสนอ ว่าที่ประพฤติปฏิบัติมานี่เป็นความจริงหรือไม่ ก็ยืนยันว่า ครูบาอาจารย์หลายๆคนโดยเฉพาะยิ่งครูอภวรรณ ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานอาตมานี่แหละได้ ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติหน้าที่มาอย่างสมบูรณ์ ก็ขออวยพรให้ได้ สมเร็จสำเร็จความตั้งใจความปรารถนาไว้ณโอกาสนี้ขอเจริญพร
ครู อำพวัน ป้องขวาพล ที่เป็นอาจารย์ เอาใจใส่ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอน ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ ความรับผิดชอบของท่านอาจารย์นี้ ท่านเป็นผู้รับผิดชอบ โดยยอมเสียสละเวลา บางวันเนี่ย ท่านก็เป็นวันหยุดแต่ก็ต้อง ไปดูแลนักเรียนไปติดตามนักเรียน เรียกว่าคอยช่วยเหลือนักเรียน อันนี้ถือว่าเป็นอาจารย์ที่มีความเอาใจใส่รับผิดชอบ แต่ส่วนมากครูเนี่ยส่วนมาก ที่เราเห็นก็ด้านวิชาการ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนัก เพราะว่าท่านมีองค์ความรู้ตรงนั้นอยู่ แต่จุดเด่นของท่านอาจารย์อำพวัน ป้องขวาพลนะ คือท่านคอยเอาใจใส่ลูกๆของท่านทุกคน โดยเฉพาะลูกคนใดที่มีปัญหา ท่านอาจารย์มักจะให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือ อันนี้คือความดีที่อาตมาได้มองเห็น พิเศษกว่าคุณครูทั้งหลายทั้งปวง
จากการได้คลุกคลีและใกล้ชิดกับโรงเรียนน้ำพอง นะตั้งแต่ ผมเกษียณมาสมัย ท่านผู้อำนวยการ ปรีชาจ่าสิงห์และจนถึงปัจจุบันนี้ ผมก็ได้ ใช้สถานที่ โรงเรียนน้ำพองเป็นสถานที่จิตจัดกิจกรรม ของสมาคม ข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอน้ำพองอยู่เป็นประจำและก็คุณครู อัมพวันเองก็ เป็นผู้ที่ให้การต้อนรับขับสู้ ให้การบริการ ในการที่จะจัดสถานที่ในการที่จะให้การต้อนรับ ข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอน้ำพอง ที่มา ทำปฏิบัติกิจกรรมหรือภารกิจที่สถานที่แห่งนี้ นะถือว่าใช้หอประชุมของโรงเรียนน้ำพองเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวต่างๆในวงการศึกษานี่ ผมเองก็ได้เอาใจใส่ติดตามอยู่ตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัมพวันป้องขวาพล นะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ในหลายๆด้าน นะครับทั้งด้านการประชาสัมพันธ์ ทั้งด้าน การศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในด้าน ภาษาไทย ซึ่งผมเอง ก็ได้รับทราบ อยู่ตลอดเวลา ว่าผลงานที่ คุณอัมพวัน ได้ ใช้ความรู้ความสามารถในด้านภาษา นั่นก็คือ การเป็นพิธีกร ระดับอำเภอ ไม่ว่านายอำเภอท่านใดที่มาดำรงตำแหน่งตรงนี้เมื่อมีงานพิธีการต่างๆก็มักจะให้ความไว้วางใจคุณอัมพวัน อยู่เป็นประจำนอกจากนั้นคุณอัมพวันก็ยังได้เป็นพิธีกรในงาน ฌาปนกิจศพในงานการศาสนาในงานแต่งงาน ของ ครูบาอาจารย์หรือของชาวบ้าน ในเขตตำบล น้ำพองอยู่เป็นประจำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภายาภักดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง ประธานสภานักเรียนโรงเรียนน้ำพอง หนูประทับใจในตัวคุณครูอัมพวันเป็นอย่างมาก ท่านสอนหนูตั้งแต่หนูเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และตามมาสอนอีกครั้งช่วงที่หนูเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในรายวิชาภาษาไทย หนูประทับใจตั้งแต่แรกเห็น เพราะท่านเอาใจใส่พวกหนูดีมาก ท่านสอนให้พวกหนูกล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก คุณครูเป็นคนตลก ทำให้การเรียนสนุก คุณครูจะบอกกับลูกศิษย์ทุกคนว่า วิชาภาษาไทยเป็นวิชาทักษะที่ต้องฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียนบ่อยๆ และเมื่อต้องออกมาพูดหน้าชั้นเรียน หนูก็จะประหม่า คุณครูจะบอกกับลูกศิษย์ทุกคนว่า เมื่อเราไม่กล้าพูดต่อหน้าผู้คนหมู่มาก ให้เรามองผู้ฟังเหล่านั้น เป็นต้นไม้หรือตอไม้ที่ไม่มีชีวิต หนูจึงนำเทคนิคที่คุณครูสอนมาใช้ในการลงเลือกตั้งสภานักเเรียน และทำให้หนูและหมู่คณะได้รับเลือกด้วย การร่วมกันคิดแถลงนโยบาย และการร่วมกันคิดวิธีการเทคนิคที่คุณครูสอนทำให้หนูได้รู้ว่า ภาษาไทยไม่ได้ยากเลย คุณครูสอนสนุกและมีเมตตาต่อลูกศิษย์ทุกคน หนูรักคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากคำพูดที่ตราตรึงในใจของหนูอยู่เสมอ แม่ครูอำพวันจะบอกกับลูกศิษย์ทุกคนว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ ฝันให้ไกลต้องไปให้ถึงซึ่งฝั่งฝัน ขอแค่ให้เรามีความมุ่งมั่น มีความอดทน มีความวิริยะอุตสาหะ เราก็จะได้มาในสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งวันนี้ดิฉันทำได้แล้วค่ะ ขอรับรองว่าที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นความจริงที่แม่ครูอำพวันป้องขวาพลทำให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ ขอขอบคุณค่ะ